เดี๋ยวจ่าแบกเองกูไม่แบกหรอกเออ มีใครรู้มั้ง
อะไร
เอฟ แปดสิบ damage เท่าไหร่
โอ้ไม่รู้เลย
เอฟ แปดสิบ น่าจะกระสุน damage น่าจะเยอะสุดแล้วในกระสุนที่มันโอเค
อ่าแปดสิบ
ไปไหน
เออ
M แปดสิบ damage แปดสิบ
ไม่ไหนๆเขาอยากดูบอสกันใช่ไหมพยายามวิ่งเข้าตึกกลางกันไป ถ้าเจอก็ดีถ้าเจอก็จะเจอมันตึกกลางแหละ เราก็จะตายนะ เขาเรียกว่าไปตายโชว์แน่นอน Infel Death Race ใครจะตายก่อนกัน
ฉันเอง
น้ำ
ฉันเองฉันยืนลุ้นโง่
scav snipe ใช่ไหมน่ะ
ใช่สแกปทนาย What happened?
ๆคน
Scav ไม่ตายด้วย
ตาย
ทำไมมึงเอาลูกซองยิงแล้วมันตายวะ
ทองไงแพทเช่ด้วยตายซะ แต่แต่นายใช้ลูกแปดห้าห้าเอหนึ่งเลยนะทำไมไม่ตาย
เอ้ยมันไม่โดนไงรอเฮียอะไร
อ๋อเหรอโอเค
เออ
อุ้ย
เดี๋ยวอับอายกูยัดกระสุนก่อนกูอับอายมากเลย
เราได้ยินคนจากคอนตักใหม่สเกลตันที่อะไรก็แล้วแต่ นายอยู่ไหนอะ
ไปจัดการเลยเดี๋ยวตามไป
ใช่ฉันอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
โหลดกระสุนอยู่ ยก
ฉันกำลังวิ่งใต้ชาน
ยกให้ยกให้
อ๋อไม่ละอุ้ยอุ้ยกูโดนดิงโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงไหน
จากไหนอะ
ตรงไหน
ฉันตาย ตรงกลางตรง สองคนนะ
ผมวิ่งมาตรงรั้วฟ้าโดดนะ อันนี้จากกำเนิดเหรอ
ใช่
อันนี้ผมโดดเข้ามา
เออเออเออ
คอนเทนเนอร์ฟ้า
ไม่ใช่ผมตาย มันอยู่หน้ารถ
มันตายแล้ว
กูก็นึกว่าอยู่ อยู่เนี่ย
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีเพื่อนเราตายแล้วจะหนีไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องลากมันไปด้วยสักตัวหนึ่งซึ่งได้แล้วตัวหนึ่งแต่ มีสองตัวใช่ไหม
ใช่
ได้ยินเวกเตอร์ตัวเดียว
รักษาตัวเองก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์ศพให้แป๊บนึง
แต่ไม่แน่มีตัวในชั้นเพราะว่าผมได้ยินเสียงข้างในอีกตัวนึง เป็นเสียงเดินนะ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวพี่รอฟังเสียงมันก่อน
ยิงตายไปแล้วเหรอ
ยิงตายไอ้ตัวเวกเตอร์ตายแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้ยเฮียลูก พี เอส ที โวย
อีกตัวหนึ่งตายแถวท่อเหรอ
อีกตัวหนึ่งที่จ่ายิงตรงแถวนั้นตายไหมอะ
เดี๋ยวค่อยดู ไม่รู้พี่ว่าพี่ว่ามันมีเวกเตอร์ตัวเดียวเว้ยแต่ว่า พี่ได้ยินเสียงเวกเตอร์ตัวเดียวไง
ใช่ได้ยินเสียงเวกเตอร์ตัวเดียว
มีอีกมีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบดิ ร่วงหนึ่ง
เฮียปาดหน้าเลยเหรอ
ตัดหน้าดิ
นี่น่าจะคนละตี้กันนะ
คนละตัวไม่เกี่ยว
ยิงตามเสียงอะไรอย่างเงี้ย
มีอีกว่ะ ขวามีตัวหนึ่ง ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง รอให้มันปะทะกันก่อน ไอ้ข้างหลังก็กำระเบิดจะเอากูแล้วเนี่ย จากข้างหลังนั่นนะ เชี่ย ข้างหน้าหลังสองหน้าหนึ่ง สนุกกูละ กระสุนกูหมดไอสัตว์อ้ากระสุนกูหมด กระสุนกูหมดกูยังไม่มีเวลาได้เปลี่ยนแม็กด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองตัวเลยด้วย
อ่า เท่าที่ทำได้ละ
เหี้ย
กูเก็บไปสี่
กระสุนไม่หมดนะโคตรสวย
เออ